โห สวยจังเลยอะ ถ้าชุดนี้เป็นของเราก็คงจะดี ไม่เป็นไร ได้แอบใส่สักแป๊บก็พอใจแล้ว โห สวยมาก โห คุณผู้หญิงกลับมา เฮ้ย แต่นี่มันยังไม่ถึงเวลานี่ ทำไมกลับมาไวจังอะ เอ้ย เฮ้ย ทำไงเนี่ยเฮ้ย ทำไมสิมันถอดยากแบบนี้ ถอดยังไงเนี่ย ทำยังไงดีเนี่ย ฉันจะโดนไล่ออกไหมอะ เพิ่งเข้าเมืองมาทำงานก็จะโดนไล่ออกแล้วเหรอ ตกงานแน่เลยอะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับ ผมคือช่างที่คุณหญิงเรียกมาซ่อมท่อน้ำนะครับ วันนี้ชุดคุณหญิงสวยจังเลยนะครับ
นี่ เขาคิดว่าฉันเป็นคุณหญิงเหรอเนี่ย อย่าคิดว่าคุณชมฉันแล้วฉันจะให้อภัยที่คุณมาช้านะ หุบปากแล้วก็รีบไปซ่อมซะ
ครับ
คนรวยมันดีอย่างนี้นี่เอง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นวันนี้ฉันขอเป็นคุณหญิงหนึ่งวันก็แล้วกัน สดชื่นจังเลย ไวน์แพงๆมันก็ดีแบบนี้แล้วเนาะ <laughs> นี่ แกเคยดื่มไวน์แพงๆแบบนี้ไหม
หมายถึงผมเหรอครับ
หมายถึงผีมั้ง ในนี้ก็มีแค่แกกับฉัน ถ้าไม่ได้หมายถึงแกแล้วจะหมายถึงใคร
อ๋อ ไม่เคยครับ
ก็อย่างว่าแหละนะ ช่างซ่อมท่อน้ำทิ้งกระจอกกระจอกแบบแกเนี่ย จะเคยดื่มไวน์แพงๆแบบนี้ได้ยังไง <laughs> มองทำไม หรือว่าที่ฉันพูดเนี่ยมันไม่จริง <coughs> นี่ นายยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ นายซ่อมเป็นจริงปะเนี่ย โอ๊ย ทำไงดี โอ๊ย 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 9,000 บาทเลยเหรอ เฮ้ย เงินเดือนของฉันก็แค่ 8,000 เองอะ จะทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ย
เออ เป็นไรเหรอครับ
นี่แกก็ดูผลงานของแกสิ แกวางเครื่องมือสกปรกพวกนี้ไปทั่วเลยอะ เห็นไหมเสื้อผ้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย แกต้องชดใช้ให้ฉัน
เออแต่
นายไม่ต้องมาแก้ตัวเลยฉันไม่อยากฟัง ยังไงเรื่องนี้นายก็ต้องรับผิดชอบ จ่ายมา 10,000
ฮะ เสื้อตัวเดียว 10,000 บาท
ก็ใช่ไงนี่มันเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะนายไม่รู้จักหรอก นี่ไม่ต้องมาพูดมากล่ะถ้านายไม่จ่ายเนี่ยฉันจะแจ้งบริษัทนายให้เลิกจ้างนาย
เออโอเคครับโอเคครับ ผมจ่ายก็ได้ครับ แต่ว่ารอผมซ่อมเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมจ่ายให้นะครับ
พูดแบบนี้สิค่อยน่าฟังหน่อย นี่ รู้ไว้ด้วยนะว่านายกับฉันเนี่ยมันคนละชั้นกัน อู้เปรี้ยว
คุณครับ พอดีจุดที่มันเสียผมซ่อมคนเดียวไม่ได้ ต้องให้เพื่อนมาช่วย น่าจะใช้เวลาซ่อมอีกสักพักเลยครับ
ฮะอะไรนะ คุณซ่อมไม่ได้แล้วรับงานนี้ทำไมอะ
ไม่ใช่ผมซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ผมต้องมีคนช่วยเพราะว่า
หยุดแก้ตัวได้ละ เฮ้ยเสียเวลาฉันหมด คุณจะทำอะไรก็รีบทำฉันรีบ
ครับ
เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณหญิง
ประมาณ1 ทุ่มฉันก็ถึงบ้านละ คุณช่วยเตรียมอาหารให้ฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ นี่พวกคุณทำอะไรเนี่ย ทำไมบ้านฉันไฟดับหมดเลย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ตัดโดนสายไฟ แต่เรื่องนี้คุณจะโทษพวกผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายไฟเส้นนั้นมันไม่ควรอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฝังสายไฟไว้ตรงนั้นมันอันตรายมาก แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคโอเค พวกคุณก็รีบๆซ่อมหน่อยละกัน ฉันต้องทำกับข้าวต่อ
เรียบร้อยครับผม
โอเค ดีมาก
ค่าซ่อม12,000ครับ
ฮะ12,000เฮ้ย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้เขาวะ
คุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอครับ
นี่คุณอย่าลืมค่าเสื้อฉันนะ
ครับค่าเสื้อหักไปได้เลย แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ย คุณต้องจ่ายให้ผม
อ่ะ เอาไป
ขอบคุณครับ
เตย เตย อ้าวคุณตาลเพิ่งซ่อมเสร็จเหรอคะ เตย นี่ เธอแอบเอาชุดฉันมาใส่เหรอ
หนูขอโทษค่ะ เพราะความโลภของหนูเองอะหนูเลยทำลงไปโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อน หนูอยากเป็นคนสวยเหมือนคุณหญิง หนูก็เลยแอบเอาชุดคุณหญิงมาใส่อะค่ะแล้วตอนนี้มันก็เปื้อนไปหมดแล้ว คุณหญิงคะ คุณหญิงอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูยินดีทำงานชดใช้ค่าชุดนี้ค่ะ นะคะ แล้วหนูก็ขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่เคยใส่ร้ายคุณอะขอโทษนะคะ
จริงๆแล้วผมรู้อยู่แล้วแหละว่า คุณไม่ใช่คุณออน แต่ผมแค่สงสัยว่าคุณกำลังจะทำอะไร ผมก็เลยแกล้งเข้าใจผิด เรื่องนี้คุณก็ถือว่าเป็นบทเรียนซะนะ ไม่ใช่ว่าใส่ชุดเขาแล้วก็จะเป็นเขาได้
เธอรู้ไหม ว่าทำไมตอนนั้นฉันถึงเลือกเธอมาทำงาน เพราะฉันเห็นถึงความดีและความใส่ซื่อในตาเธอไง เธอไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครหรอกนะ เป็นตัวของตัวเองอะดีแล้ว นี่ถ้าตัวเธอเองยังไม่ชอบตัวเองเลย แล้วใครที่ไหนเขาจะมาชอบเธอล่ะ ใช่ไหม ไปทำกับข้าวได้ละ เดี๋ยวทางนี้เนี่ยฉันจัดการเอง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหญิง